สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็มาเก็บมะม่วงนะคะ อันนี้คือมะม่วงแรดนะคะ มะม่วงแรดเราเก็บเอาตรงนั้นนะคะพี่น้อง ของเพื่อนบ้าน แต่เขาให้เรากิน มันเต็มนี่เนาะ ในบ้านเขายิ่งเยอะ เขาบอกให้เอากินได้เลย ไม่ต้องมาซื้อมาขอ ว่าเก็บกินได้ เราก็เก็บทุกปีแหละค่ะ แต่นี่เป็นมะม่วงของเรานะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้เขียวเสวยนะคะ โอ้ พวงหนึ่งพวงหนึ่งนะคะ พี่น้อง ดูสิคะ มะม่วงพวงหนึ่งเนี่ย เป็นพวงใหญ่ๆ เลยนะคะ พวงหนึ่งมีกี่ลูกไม่รู้นะคะ แต่ลูกนี้ไม่ใช่ ลูกนู้นแหละ เห็นไหมคะพี่น้อง พวงหนึ่งมีเจ็ดแปดลูกนู่นนะคะ พี่น้องจ๋า สวยงามมากเลย ลูกใหญ่เท่าๆ กันเลยนะพี่น้อง เขียวเสวยของเรา แต่มันมีไม่เยอะเนาะปีนี้ มันมีแต่กิ่งทางนี้นะคะ เราก็ห่อไว้ ถ้าไม่ห่อไว้ไม่ได้กินนะคะพี่น้อง แมงวันทองเนาะ แมลงวันทองเนาะ นะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ที่สวยนะคะ พี่น้องจ๋า สวยงาม นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวงใหญ่เหมือนกันนะคะ อยู่ข้างในนะคะ พี่น้อง เห็นไหมคะ ทุกคน เป็นพวงเป็นพวงเลย แต่มีไม่เยอะ แต่มันออกหลายรุ่นเนาะ นู้นอีกนะคะ ทางนู้นเพิ่งจะออกใหม่ โชคอนันต์นะคะ มะม่วงต้นนี้มันมีสองอย่างนะคะ เขียวเสวยกับเขียวใหญ่ เขียวใหญ่เราเก็บมันไปกินแล้วเนาะพี่น้อง เหลือแต่เขียวเสวยนะคะ ที่เราห่อไว้ ไม่ได้ห่อก็มีนะคะ พี่น้องจ๋า มะม่วงเยอะแยะ มีหลายต้น แต่ต้นไหนมันก็ออกลูกไม่เยอะ แต่นั่นมีทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะคะ พี่น้องจ๋า อยู่ทางโน้น มีทั้งรุ่นหนึ่ง <laughs> รุ่นสองอยู่ด้วยกันนั้นนะคะ รุ่นสองกำลังจะพอดีกินนะคะ แต่รุ่นหนึ่งเนี่ยมันโตแล้วนะคะ พี่น้อง หลายต้นอยู่ไปทางโน้น ต้นกล้วยบังไว้เนาะ กูรูรีบค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ ที่เราเก็บนี่จะเก็บกลับบ้านนะคะ พี่น้องจ๋า กลับไปเที่ยวนะคะ ไปหาเที่ยวบ้าง ขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ